ก็จบไปแล้วกับ อี พี ที่สามสิบสี่นะคะ
อืม
ก็ตอนแรกก็อ่ะวิ่งหนีมา <laughs> วิ่งหนีมาเสร็จแล้วหลานจ้างก็มาช่วยเรียกปุ๊บมาปั๊บ
อืม อืมใช่นะคนนี้ขอเพียงส่งเสียงมาข้าจะมาทันใด
เรียกปุ๊บมาปั๊บอ่ะแล้วเขาก็ไปเจออะไรนะป้อมปราการเป็นแบบเหมือนสุสาน
อืม
อืมแล้วก็อ่ะก็เข้าไปหาจินหลิงในนั้น
อืม
ซึ่งในนั้นก็เหมือนกับมีวิญญาณอยู่ในนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยสัมผัสได้ว่าเองสัมผัสได้
ใช่แต่แปลกๆหรือว่าทำไมในในโรงมันถึงมีแต่กระบี่อ่า
อืม
เนี่ยแปลกๆละเออแล้วก็ <coughs> อ่าหลานจ้าน
อืม
ก็
ดีดฉิน
ใช่โชว์ skill นะดิฉินถามวิญญาณไปยังกับพิมพ์คอมคอมพิวเตอร์ตตตตตถาม
ดีดฉินถามวิญญาณ เพราะว่าวิญญาณกลับแบบไม่รู้อะไรเลย
อืม
ไม่รู้อะไรเลยว่าแบบตายยังไงอะไรยังไงก็ก็ยังเป็นปริศนาอยู่เนอะอืมก็ช่วยจินหลิงออกมาได้แต่ว่าจินหลิงก็เหมือนกับพอฟื้นขึ้นมาแล้วเหมือนกับก็ก็เดินเข้าไปสิงอยู่ในกำแพงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเหมือนโดนสะกดเหมือนโดนสะกดจิตหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ช่วยจินหลิงออกมาได้แต่ก็มาเจอแบบเหมือนคนวิ่งวิ่งอยู่แถวนั้น
อืม อืม
แล้วก็ก็เลยเหมือนจะวิ่งตามทันแหละแต่ไม่ทัน
นั่นน่ะสิมันมันมัน
ตัดตัดตัดจุบได้แค่ปลายชุด
มันหลบได้ใช่ไหมบอกปล่อยกระบี่บินไปแต่ว่าหลบกระบี่ได้
ก็วิ่งไง ก็โดนชุดไงก็เก็บชุดมาได้
เออ เดี๋ยวก็ถามถามชุดต่อไป
เศษชุด อ่า <laughs> ก็ช่วยจินหลิงมาได้จินหลิงก็อ่ะมาเจอเราเสร็จปุ๊บก็มาเจอเจียงเฉิง
ก็เลยไปถอดเสื้อจินหลิงเอาไม่ใช่
ใช่ก็ดูไงว่าแบบรอยคำสาปมันไปถึงไหนอะไรอย่างงี้จินหลิงก็ตื่น
อื ม เหมือนพิษงูใช่ไหมอืม
จินหลิงก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วแบบทำอะไรอะอะไรอย่างงี้แล้วก็อย่างที่บอกเนาะจินหลิงก็จะมีความเป็นแบบว่าเหมือนพ่อแล้วก็นานะก็จะแบบมีความปากแข็งก็จะไม่ได้แบบขอบคุณหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็วิ่งหนี
อืม
ทำให้เว่ยอิงได้กลับไปเจอกับ
ไม่ทีนี้คือ
เจียงเฉิงไง
ไม่เพราะมีหมาเนี่ยแหละตอนแรกมันก็ไม่ได้อยากจะออกมาหรอกแต่ไม่รู้หมาอยู่ไหนนะหันไปทีมันมาอยู่ตรงหน้าแต่เมื่อไหร่กระโดดหนีออกมา
ก็เลยเจอเจียงเฉิง
เจียงเฉิงก็เลยเฮ้ย อ่าตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วต้องโดนถามหน่อยละกลัวหมาด้วยยิ่งสงสัยใหญ่เลย
คืออันนั้นเจียงเฉิงคือรู้แล้วแหละแต่จริงๆอ่ะคิดว่าเจียงเฉิงอ่ะมั่นใจตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
เหรอ
ตั้งแต่เป่าขลุ่ยแล้ว
เออเออเพราะ
คิดว่าเจียงเฉิงอ่ะมั่นใจตั้งแต่นั้นแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่า คนที่ใช้พลังเป่าขลุ่ยอ่ะมีจะบอกว่ามีไม่กี่คนก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วย
ไม่แล้วเห็นวนหนิงด้วยไงที่ที่คนอื่นบอกว่าเห็นวนหนิง
เออ ใช่ใช่
เออก็แบบคือเอาคิดคิดว่ายังไง นั่นแหละเจียงเฉิงก็มั่นใจแต่ครั้งนึงแต่พอครั้งนี้ก็คือแบบกลัวหมาด้วย
อืม
ชัวร์
เจ้าจะถอดหน้ากากไหม
ชัวร์
นี่ก็เลยถอด
อืม
ถอดปุ๊บ
คือหนีไม่ได้แล้วไง
นะพอถอดปุ๊บ
ก็รู้เลย
เหมือนจะซาบซึ้งที่ได้เจอกัน แต่ เอาหมามาคุม <laughs> เจ้าเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะ จำได้ตอนเอาหมามาคุมตอนเด็ก
ไม่แต่คิดว่าเจียงเฉิงอ่ะก็คือคิดถึงเขาแหละจริงๆแล้วว่าเจียงเฉิงก็คิดถึง
ๆหรอ แต่แบบก็นี่ไงก็ถึงบอกไงบอกว่า
แต่ก็คือเป็นคนปากแข็งอ่ะเจียงเฉิง
ใช่ใช่มันคือมันไม่เคยยอมรับอ่ะอืมมันก็บอกเนี่ยทำไมกลับมาแล้วไม่ไปที่ท่าเรือ
เห็นปะล่ะทำไมคือแบบอ้ามาแบบทำไมไม่กลับไปท่าเรืออะไรอย่างเงี้ย
เอ อ ทำไม เจ้าต้องไปหา
หลานจ้าน
ฆาตกร ไม่ใช่ไม่ได้ไปหาหลันจ้าไปหานั่นเพราะมันเจอที่นี่นี่
วันหนิงอืม
วันหนิงเออไปหาวันหนิงผีดิบเจ้าเหรออะไรเงี้ยบอกข้าก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เออ
แต่จริงๆอ่ะเหมือนเว่ยอิงก็อย่างที่เว่ยอิงพูดในใจแหละคือแบบอยากกลับไหมก็อยากกลับแต่อย่างที่บอกอะกลับไปก็ไม่รู้ไงเจงเฉิงก็คือเจงเฉิงเป็นแบบเนี้ย <laughs> คือเจงเฉิงเป็นแบบนี้ไง
แต่ว่าอิง เอ อกลับไป กลับไปก็หรือถ้ามีสิทธิ์พี่อยู่มันก็จะมีคนแบบคอยแบบดึงสองคนนี้ให้มันแบบซอฟลงอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบพอสิทธิ์พี่ก็ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลับไปมันก็โดนแทงอีกรอบแน่
ไม่ใช่
<laughs> อ่ะก็เลยโอเคสุดท้ายเจียงเฉิงก็จะไปจับอ่า
วันหนิงเพราะว่าหลานมาบอกหลานมาโกหก
วันหนิง เออแต่แบบ
ว่าแบบเนี่ยเจอวันหนิงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
หลานนี่กล้าโกหกเนอะนี่ถ้าจับไม่โดนหาไม่เจอนี่ทำไง
ก็ โอ้ยหลาน
หลานสุดที่รัก
หลานหลานก็รู้หลานกับหลานกับน้านิสัยเหมือนกัน
อืมนั่นดีแล้วแบบบอกกลับมาบอกเอ้าแล้วหายไปไหนอะอะไรเงี้ย อ๋อพอดีเขาทำอย่างงู้นอย่างนี้หายไปเอ้ยแต่ว่าใช้แส้จือเตี้ยนได้ ซึ่งปกติไม่ไม่ปกตินี้จะมีเฉพาะเจ้าของที่ใช้ได้ไหมฮะ
อืมก็ก็ ก็คงจะแบบเป็นตระกูลก็คือเขาเขาคงแบบว่าเออให้หลานใช้ได้ด้วยอะไรแบบเนี้ย
คนในตระกูลเจียงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ไม่ก็เออก็คือเขาคงแบบให้หลานนะเป็นเจ้าของด้วยไงได้ด้วยอย่างนี้
เป็นเจ้าของร่วม
อืม เพราะว่าเขาก็ไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีทายาทสืบไงนอกจากหลาน
เออ อืม
เข้าใจว่าตระกูลเจียงหมายถึงว่าถ้าหมดเจียงเฉิงก็ก็คือเขาไม่มีทายาทอื่นไง
ก็เดี๋ยวเจียงเฉิงก็ไปแต่งงานกับเวินฉิงไง ดูมันต้องมีบทอีกแน่ๆเลยน่าจะ
เหรอ
เวินฉิงต้อง อย่าไม่ได้นะนางเอกค่ะ น่ารักขนาดนี้ห้ามตาย
อ่ะพอเสร็จแล้วอ่ะหลานก็เลยช่วยเว่ยอิงออกมา
เออ
พอหลานช่วยเว่ยอิงออกมาปุ๊บก็อ่ะมาคุยกันก็หลานสไตล์หลานก็แบบ
บอกนะ เราหายกันแล้วนะเออ
เนี่ยหายกัน คือไม่ขอบคุณไงแบบอ่ะหายกัน
คือ ไม่มีข้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณใครข้าไม่ติดหนี้บุญคุณใครเออ
ไม่เออไม่มีบุญคุณเออ แบบหายกันอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็เลยพูดว่า
ใช่ แบบว่านะยังไงเจ้าก็ต้องพูดอะคำนี้สักวันหนึ่งอะถ้าเจ้าไม่พูดอะ
คนเราต้องพูด
เออถ้าไม่พูดเจ้าจะเสียใจนะ
คำว่าขอบคุณกับขอโทษทุกคนต้องพูด
เออพูดทั้งน้ำตานั่นแหละ ก็เลยแบบไอ้ในหลานก็ยิงอีกเพลงเลยโมโหสับคอแม่งเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะ
เขาอยากช่วยหลานเพราะว่าหลานโดนคำสาปก็แบบย้ายไอ้คำสาปเนี้ยมา
อ๋อ
ไว้ที่ตัวเขาอะไรแบบนี้
อืม
อืม ก็จบไปกับ อี พี สามสี่ก็
กำลังช่วยหลานอยู่
ใช่ ก็ก็คือเป็น อี พี ที่ก็ยังไม่มีอะไรมากเนอะก็คือแบบอ่าเริ่มแบบ
อืม
เปิดมาก็มีไอ้ป้อมปราการนั้นนะคะ ที่ดูน่าสงสัยอะไรอย่างนี้ โอเค ก็จบกับการ React นะคะ อี พี สามสิบสี่ นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะใน
แบบเต็ม
WeTV นะคะ สามารถเข้าไปดูตั้งแต่ต้นจนจบได้เลยนะคะ
ๆนะครับมาเป็นสาวกกูซูกันนะครับ
แล้วก็ ค่ะ เราก็ยังไม่ออกจากกูซูนะคะ <laughs> เราจะอยู่กูซูไปอีกนานนะคะ
อืม
ค่ะ โอเค ก็เจอกันกับการ React ปรมาจารย์นะคะ ใน อี พี หน้านะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ